สวัสดีครับ วันนี้เรามาบ่อตกกุ้ง เซเว่น Day นะ คือมาเนี่ยก็คุยกับทาง เจ้าหน้าที่เขา <laughs> กลายเป็นว่าเรา มาเนี่ย เขาจะปิดที่นี่แล้วอ้าว แต่ไม่ได้ว่าหมายถึงเรื่องอีกานะเขาจะไปเปิดที่ใหม่ เพราะตรงนี้เขาบอกว่าทำเลไม่ดี ก็โอเค ก็ ตกไป แต่วันนี้บอกเลยนะว่า ฝนตกมาตลอดทางและตกตลอดคืนด้วย วันนี้ผมกับนายกับน้องปุ๊กไว้ ซึ่ง นัดไปแล้วนะ ก็เลยมา แต่รู้แล้วว่ามัน คือเรารู้สึกเลยว่า ฝนตกขนาดนี้เราคงไม่ค่อยได้กุ้งเท่าไหร่ แต่ไหนๆมาแล้วก็ลองดูกัน อย่างน้อยเราจะได้รู้ว่าอ๋อทฤษฎีนั้นมันเป็นเรื่องจริงนะ ถ้าฝนตกเนี่ยนะ อากาศมันลดเนี่ย อุณหภูมิมันลดเนี่ย เราก็จะไม่ค่อยได้กุ้ง เราก็จะมาดูว่าจริงไหม คือมันมันเป็นสูตรสำเร็จแล้วนะ ต่อให้ปล่อยเยอะแค่ไหนที่ไหนมันก็จะเหมือนกันนะ อืม ถ้าบ่อไหนปล่อยเยอะหน่อยอาจจะแบบมีมีบ้างนะที่มันวิ่งชนชนมาชนโดนเรา ช่วงนี้ก็โอ้โหตกทุกวัน ตกพร่ำเพรื่อโอ้โหตก แต่มันดีอย่างเดียว ดีคือไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ คือสบาย นอกนั้น ไม่ดี <laughs> ไปไหนลำบาก เรามาลองดูนะว่าวันนี้เราจะได้บ้างน้อยแค่ไหน คือ เดี๋ยวจะบอกถึงบ่อนี้ก่อน เขาบอกเดี๋ยวเขาจะเปิดวันที่วันที่เจ็ด เจ็ด พฤศจิกา เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น ประเทศนนท์ แต่นี้จะอยู่ตรงไหนอะไรเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวเราไปตามดูในในเฟซเขานะ คือผมเองก็ ยังไม่รู้รายละเอียดมากมาย รู้เท่าที่เขาบอกมาแค่นั้นนะ ก็โอเค คือ น้ำที่นี่ แรงไหม ก็ไม่ค่อยสักเท่าไหร่ ซี หนึ่ง เอาได้ไหม ได้ แต่ต้องเลือกหลุมที่มันแบบไม่ค่อยแรงมากนะ ผมอยู่หลุมที่มันแรงจัดๆ คือก็เลย ลองใช้ ไอ เซเว่นอะลองดูซิมันเป็นไง แต่มันก็ไปเจอปัญหานะว่าพื้นก็ไม่เท่ากัน พื้นเป็นท้องอัณฑะ ว่าเอายังไง โอ้โหขยับไปนิดมันต่างกันเลยนะ โอ้โหตายแล้ว แต่เราก็ลองดูนะ ว่าจะได้ไหม มันต้องมีบ้างนะ ก็ถือว่ามา บ่อใหม่นะ มา หาประสบการณ์ อืม ได้แล้วตัวหนึ่ง ดีใจจัง อืม น้องปูกับผมในวันนี้จะเป็นยังไงกันเนี่ย <laughs> ฝนตกโอ้ฝนตกแรงมากเลยนะโอ้โหเรียกว่าฝนตกหนักเลย ไอ้ทางที่เดินเข้านี่น้ำแบบนองเลย อันนี้ก็ forward ไปเร็วๆนะ ผมปรับให้มันเป็น สอง เอ็กซ์ นี่ ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดเลยนะ ลูกค้าเข้ามาเนี่ยต้องวิ่งหนีฝนเข้ามานะ อืม ได้ไหมไม่ได้ลองพูดไม่ได้ พลาด ตอนนั้นน้องปูติดต่อนะที่นี่นะ เขาก็ ถามเลยว่าชื่อช่องอะไรอะไรเงี้ย นี่เป็นไง โอ้โห สาวมา โอ้โห เป็นไง เดินผ่าน spark เลย ตึ๊ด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 ไฟช็อตเลย อืม ชื่อ รู้สึกจะชื่ออะไร ชื่อ ชื่อน้องโบนะ ก็มาถามบอกพี่ช่องพี่ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวจะได้ตามไปดู บอกอ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวกดให้นะ เอาคุยตลกดีนะ <laughs> คือก็เป็นกันเอง ผมก็กดให้ อืม ช่องมีแสบ Channel มีคุยกับสาวๆด้วย แหมร้ายจริงๆ ได้ไหม ได้ไหมอ๋อได้แล้วตัวหนึ่ง อันนี้ตัวที่สองอืม แต่จริงมันมันได้หลายตัวละ for forward ไปมันหายไป <laughs> forward เร็ว ยิ่งมาหลายตัวแล้วอืม รู้สึกเป็นตัวที่อะไรตัวที่ ตัวที่สี่แล้วนะจริงๆอ่ะ เพราะทั้งหมดเลยมันได้ประมาณ แปดตัว คือท้ายสุดตกลงว่าเอาเดี๋ยวเราพอแค่นี้ดีกว่า คือใช้เวลาไป สองชั่วโมงครึ่งเพราะเรารู้แล้วว่าอากาศมันเย็นมากเลยมันก็คงไม่กิน พอท้ายๆแล้วก็เราก็ ก็เลยว่าเอออย่างพอแค่นี้วันนี้มันมันคงไม่ได้กินแล้วล่ะเพราะอากาศมันเย็นเกิน ก็เห็นพ้องกัน ว่าเอาตกแค่สองชั่วโมงครึ่ง เราก็ตกแค่สองชั่วโมงครึ่งอย่างน้อยเราก็ได้เพื่อนมา เพิ่มอีกสองสามท่านนะ ก็ดีใจคนเสื้อเขียวคนเสื้อเทาคนเสื้อเทานี่ติดผมนะคนเสื้อเขียวนี่ติดฝั่งน้องปุ๊กนี่ แกล้งแกล้งไม่ได้กินจริงหรอก บอกมันได้ยากไงบอกหักคอกินสดซะเลย ก็เมื่อกี้ก็น้องเสื้อเทาเขาบอกเดี๋ยวเขาจะไป อีกบ่อหนึ่งผมบอกบ่อไหนเหรออ๋อ อืมอืม น้องเสื้อเทาไปแล้วเขาเขามาหลังเราอีกนะเขาไปแล้ว อันนี้ก็ ตอนนี้ก็สองชั่วโมงกับอีก สิบนาทีได้นะ อันนี้คือตัวที่แปด ที่ที่ได้ น้องปุ๊กก็รู้สึกก็ จะได้ไล่ๆกันนะอ่า ก็ตัดสินใจว่า ไม่เอาแล้ว ตอนนี้ก็ ฝนก็หยุดแล้วนะตอนนี้ ฝน ไม่ ไม่ได้ตกแล้ว ไว้ไปบ่อใหม่เขาดีกว่านะฮะบ่อใหม่เขาประเทศนนท์ เดี๋ยววันที่เจ็ดพฤศจิกายนเนี่ยเดี๋ยวผมจะไป บ่อใหม่ของ เซเว่นเดย์เนี่ย เขาบอกจะอยู่ใกล้ๆสมบัติบุรีอืมแต่ก็ไว้เดี๋ยวไปดูในเพจเขา ใกล้ๆเดี๋ยวตามไปดู ได้เท่าไหร่เราดูสิ สองชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงครึ่ง แปดตัวห้าขีด จำแม่นเลยผมอืม แต่สองร้อยห้าสิบ แปดตัว นะครับสวัสดีครับ วันนี้จริงๆก็น่าจะสนุกนะ ที่ เซเว่น Days เสียดายว่าอากาศมันเย็น มันเลยทำให้แบบกุ้งมันไม่ค่อยเดินนะจริงๆมันก็ไม่เกี่ยวกับบ่อเขานะ <laughs> ไม่เกี่ยวกับเราว่าเรามาวันที่มัน ไม่เหมาะสมแต่นี่นัดเรานัดน้องปุ๊กไว้แล้วไง คือสองคนระหว่างผมกับน้องปุ๊กนัดกันว่าเออเดี๋ยววันนี้นะไปกัน ฝนตกตลอดทางเลยนะโหไปแล้วผมก็ไปก่อนเวลาด้วยจนยังเขายังไม่เปิดด้วยซ้ำไปผมก็ไปก่อนเลย อืม แต่ก็ยังนั่งอยู่ในรถนะเปิดแอร์ฟังเพลงไป รอน้องปุ๊กจนกว่าเขาจะมาพอเห็นเขาวิ่งเข้ามาผมก็เลยวิ่งตามเข้าไป น่าเสียดาย จริง ถ้าจากความรู้สึกผมเนี่ยนะ มันเป็นท้องกระทะ เราไปอยู่ไอ้ตรงที่ผมนั่งตรงนั้นนะนะ มันจะเป็นแอเรียที่มันค่อนข้างที่จะลึกสุดแล้ว ผมว่าตรงหน้าเป็นทำเลที่น่าจะเหมาะสมนะ สำหรับกุ้งที่มันจะมากองเพราะมันเป็นท้องกระทะเงี้ย เออ เราไปอยู่ตรงนั้นน่ะเสียดายว่าอากาศมัน เย็นไม่เป็นใจนะแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยว ยังไงเราก็จะไปใหม่ ไปแต่ไปบ่อใหม่เขาประเทศนนท์นะ วันที่เจ็ดพฤศจิกายน เดี๋ยวค่อยไปหานะว่าอยู่แถวไหน <laughs> เพราะว่าจะไปลอง อยากอยากอยากไปตกบ่อเขา ดูว่ามันก็น่าจะสนุกนะบอกเขาว่า อย่างน้อยเราก็ได้มีประสบการณ์นะกับที่ใหม่ๆอ่ะ ว่ามันเป็นไง อืม อยากรู้ว่ามันเป็นไงนะว่า มันจะสนุกแค่ไหน แล้วก็ อย่าง น้องโบอะไรเนี่ย <laughs> เขาแซวผมนะ ผมก็ไม่รู้มันแปลว่าอะไรจะ ที่บ้านมีแมวไหม ผมว่า อะไร มีแมวไหม คือไม่รู้มันคืออะไรนึกไม่ออกนะไม่รู้ มีบอกมีที่บ้านมีสองตัวแล้วมันหายไปตัวเหลือตัวเดียวแล้วเนี่ย เนี่ยแล้วเดี๋ยวอัปเดตเลยนะ แมวอีกตัวก็ หายไปละ คืออยู่ก็หายไป ผมว่าโดน ไม่โดนงูโดนไอ้เฮ่มันเอาไปนะ อืม เพราะมันเคยโดนไปทีแล้ว ไอ้ตัวนี้ก็ขาก็บาดเจ็บนะ เออ แล้ว อีกตัวก็หายไปแล้ว สรุปว่าไม่มีแมวแล้วที่บ้าน มีแต่หมูนะ หมูของผม <laughs> ก็เป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะเป็นใหม่นะสำหรับบ่อเนี้ย คือใหม่ตรงที่ว่า เราไปเจอประสบการณ์ใหม่มันเป็นท้องกระทะ เขาบอกว่าเขามีลอกที่จะยกแบบ แผ่นเหล็กมันขึ้นมาปื๊ดแล้วก็ตักกุ้งเลยเก็บกุ้งเลย มันก็ แต่นี่ก็ทำแล้วมันกลายว่ามันตกท้องช้างอะ เออแต่ยังออกแบบไม่ดีนะเป็นตกท้องช้าง ถ้ามุติว่าเป็นเหล็กแผ่นแล้วมันแบบ ไม่ตกท้องช้างเนี่ยโอ้เยี่ยมเลย อืม สะดวกเลยเวลาเก็บกุ้งอะนะ อืม แต่นี้ในข้อดีมันกลายเป็นข้อข้อเสีย แต่เราก็ยังไม่เคยเห็นนะ ไม่เห็นเขายกขึ้นมานะอืม เพราะเราก็ จะรอจนกว่าวันที่เจ็ดละเราถึงจะไป ไปอุดหนุนเข้าไปในนามของ ประเทศนนท์บ่อตกกุ้งประเทศนนท์เนี่ยอืม ก็ตั้งชื่อเท่ดีนะประเทศนนท์ แล้วไว้เดี๋ยวเจอกันที่บ่อใหม่กันแล้วกันนะครับ เออจะบอกว่าไงจะบอกว่า วันนี้ผมใช้อะไรผมใช้ เอ่อ ซี หนึ่ง เนี่ยแหละใช้ ซี หนึ่ง ตอนแรกว่าไอ้นั่น มันมันไปติดผมใช้ไอ้เซเว่นอะไอ้ที ที ทีเจ็ดเนี่ย ทีเซเว่นเนี่ย มันไปเกี่ยวติดอุ้ยเฮ้ยติดติด ก็จะว่ามันเป็นคงเป็นตะข่ายข้างล่าง เลยไม่ได้ต้องเอา สี่หนึ่ง มาใช้ สี่หนึ่ง เรามันก็โอ้โหแรงผมก็เลยต้องโยนไปตรงที่ออกมันไม่ค่อยแรงนะ ก็ได้มาแปดตัวห้าขีด น้องปุ๊กก็ได้น้อยหน่อย เออ จนฝนมันตกแล้วนะตอนเราหยุดแล้วเนี่ยเรา ก็ไปคุยตรงหน้าบอกไปไหนดีพอดีมีเนื้อน้องคนเสื้อเทา เขาชวนไปเทียนเอ็มอะไรผมก็บอกน้องไปดูไหมน้องปุ๊ก <laughs> ไม่เข็ดไม่เข็ด บอกไปที่พี่ไปเอาโอเค สรุปว่าคลิปเนี้ยมันจะไปต่อ เดี๋ยวเดินออกเดินทางออกจากที่นี่ปุ๊บเราก็จะไป ที เอ็น เอ็ม เดี๋ยวไปดูนะว่า ที เอ็น เอ็ม เราจะได้ไหมนะ ไม่เข็ดไม่เข็ด <laughs> เข้าไปต่อที่อีกบ่อหนึ่ง คลิปนี้ยังไงผมก็ฝากให้กด ไลค์กดติดตามกด กระดิ่งในช่องมีแสบ แชลแนล ของเรานะครับ จะได้ไม่คลิปพลาดคลิปใหม่ๆนะและอีกอย่างหนึ่งก็มันก็จะเป็นกำลังใจสำหรับ ผมนะในการ จะทำกิจกรรม เอ่อเกี่ยวกับการตกกุ้งสอนตกกุ้งแนะนำวิธีการตกกุ้งนะเพื่อให้เราได้กุ้งกลับบ้านไปฝากคนที่เรารัก อย่าลืมนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ